เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Counter Strike ทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำกิจกรรมครบรอบ 2 ปีนะครับมีแจก Awake ฟรีแล้วก็มีแจก skin แจกอะไรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันไปทีละอย่างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้นะครับถ้าหากว่าแบบ ID กู้ไม่ได้แล้วแบบอยากหาจังหวะในการเล่นแนะนำว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมแจกแหลกเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมถึงขั้นแจก Awake ด้วยซึ่งไม่ได้แจกแค่หนึ่งนะครับแต่ว่ามีแจกแบบหลายครั้งเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคูปองแต่ว่านี่อาจจะต้องไปหาในกลุ่มนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงในเกมแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมี quest ที่แบบ กิจกรรมครบรอบ2ปีนะครับและก็มันเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวผมจะมาช่วยแปลให้ว่าแต่ละอันมันทำอะไรนะครับผม โอเคนี่ก็เป็นวันแรกที่อัปเดต patch เข้ามาเลยนะครับก็มาคุยกันไปทีละอย่างแล้วกันนะครับผม อย่างแรกเลยอยากให้ไปดูที่หัวข้อ เปิดกาชาก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่แบบเอ๊ะตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เกมมันใส่ระบบให้เราเลือกนะครับว่าจะเอา Awake คนไหนนะครับให้มาที่หน้ากาชานี้นะครับแล้วก็ตรง Awake Custom Pick Up นะครับแล้วก็เลือกตรง Select Pick Up ตรงนี้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาใครมาขึ้นข้างหน้านะครับประมาณว่าสมมติอย่างผมเนี่ยยังไม่มีเลนะครับ not in position คือไม่มี สมมติผมกดดูนี่คือ awake ที่ผมไม่มีนะครับผมกดเลือก confirm pick up แล้วก็ผมสามารถที่จะแบบเปิดเพื่อลุ้นเอาเลได้นะครับซึ่งตรงการันตีนี้เนี่ยดูแล้วก็น่าจะนับรวมกับตรงการันตีของตู้ awake ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับโดยเราจะมีระยะเวลาประมาณ20วันให้ลุ้นนะครับผมก็คือถ้าเราซื้อตั๋วดำ 2,750 ก็จะได้220 ตั๋วดำนะครับผมก็ลองมาเปิดได้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยอย่างที่บอกนะครับว่าที่เกมมันใส่เลือก Awake ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็ยังเป็น SSR Pick Up ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ใครขึ้นหน้าตู้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น Operator Pick Up นะครับอยากได้ใครเป็นพิเศษก็มากดขึ้นแล้วก็กด หาได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้จะมี ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ตอนนี้เกมมันแจก Yumina Awake ฟรีด้วยนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆเล่นเนื้อเรื่องหลักจบ EP 3 นะครับเราจะสามารถมากดรับ Yumina Awake ฟรีได้นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมแจก150 ฟรีนะครับผมก็คือเปิดได้วันละ10 ครั้งนะครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับ หน้า Recruit นะครับ ทีนี้มาดูที่ตรงนี้กันนะครับผมเป็นกิจกรรมแจกรายวันนะครับอันนี้ก็ ปกตินะ monthly อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้ครบกันหมดแล้วก็มี SSR มีแจก skin นะครับผมถ้าหากว่าเราเลือก skin ซ้ำเราจะได้เพชรแต่ที่มันเด็ดคือตรงนี้ครับผม กิจกรรมครบรอบ2ปีนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นหินอัพ reactor นะครับ โอเคที่ผมจะพูดแต่อันที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมจำได้ว่าตั้งแต่เล่นเกมมาเกมไม่เคยแจกอันนี้เลยนะครับผมมันคือ skin ม่วงนั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากได้ใครเป็นพิเศษนะครับ ก็ อย่าลืมมา login ให้ครบทุกวันด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้ มันคือตั๋วเลือกยานนะครับผมเราสามารถเลือกยานได้1ลำเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ อันนี้จะเป็นสุ่มนะสุ่ม SSR นะครับผม แล้วก็วันที่ 15 นะครับผมก็คือสุ่ม Awake นะครับ อันนี้เนี่ยคือสุ่มนะครับผมเราไม่รู้ว่าจะได้ใครนะครับ ก็คือสุ่มในนี้โอเคก็อย่าลืมมา login ให้ครบด้วยนะครับต่อมาเป็นกิจกรรมนะครับ มาดูกิจกรรมกันดีกว่า โอเคพวก skin ใหม่อะไรก็ไปดูกันเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมไปแล้ว <laughs> โอเค อันนี้เขาก็โชว์นั้นไปไม่มีอะไร เรามาดูที่อันนี้นะครับผม โอเค กิจกรรมครบรอบ 2 ปีนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเลยคือนี่ มันคือตั๋ว เลือก Awake นะครับผม เลือก Awake นะครับ ไม่ใช่สุ่มนะครับ อันนี้คือคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าอยากได้ใครนะครับ โดยที่จะต้องทำ กิจกรรมให้ครบทั้ง 3 สัปดาห์นะครับ แล้วก็จะมีรายการมาว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายไปให้ทีละอันเลยแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มตั้งแต่อันบนสุดนะครับผม use high Appraisal นะครับผม เราก็มาดูนะว่ามันคืออะไร ผมแนะนำงี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมแบบ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ สามารถที่จะเอาชื่อมันไป search ใน Google ได้นะครับ แต่ว่ามาไหนๆเราก็มานี่ละ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคืออะไร High Appraisal เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด มันน่าจะเป็นใบ Up EXP หรือเปล่า นี่นะครับผม High Appraisal นะครับผม ซึ่งเวลาคุณผู้ชมจะใช้นะครับ ก็ ไปอัพตัวละครนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้ ใบ EXP ฟ้านะครับ มาเราจะมาใช้กันเลยนะครับ ผมก็จะไปอัพตัวน้องๆ ที่เวลยังไม่ตันตัวอะไรก็ได้นะครับผมสมมติอันนี้แล้วกัน มันให้ใช้101ใช่ป่ะแถมเอาสุดหลอดไปเลยเราเล่นแค่นี้พอ โอเคมันก็จะขึ้นแล้วนะครับผมว่า quest เสร็จไปอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็กลับมา เห็นไหมครับ use 100จริงๆใช้แค่100เดียวก็ได้นะครับผม complete ไป แล้วก็ต่อมานะครับผม perform limit break limit break ก็คือการ ตัวละครขึ้นเวล110นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปดูพวกตัวละครที่มันเวลน้อยๆ จริงๆควรฟิลเตอร์นะ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตัวละครที่ ดาวไม่ตัน นี่แหละคือการ limit break อ้าวชิบหายแล้วไม่พอ เอาให้คุณผู้ชมรู้แล้วกันนะครับว่าการ limit break ก็คือเนี่ยเห็นไหม limit break มันให้ limit break 5ครั้งนะครับ ก็มากดอัพตัวละครนะครับ กด 1 ครั้งเท่ากับ 1 ครั้งนะครับผมอัพอีกรอบก็คือรอบที่ 2 ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ limit break ก็คือการอัพดาวตัวละครนั่นแหละ โอเค ต่อมานะครับผมมันจะให้ใช้ Basic Training Data มันคือการอัพ skill ตัวละครนั่นเองนะครับผม เหมือนเดิม โอเค อัพ skill ตัวละครที่ยังไม่ถึงขั้น 5 นะครับ เนี่ย นี่คือ Basic Training Data นะครับ ก็คือให้เรามาอัพ
잘했다.
ครบแล้ว โอเค ก็คือใช้ Basic Training Data เนี่ย โอเค ต่อมาอะไรต่อจ๊ะ Perform World Map Dispatch อันนี้ก็คือง่ายๆเลย ส่งตัวละครออกไปสำรวจนะครับผมให้ครบ 2,400 นาที ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ส่งตัวละครออกไปสำรวจแบบนี้จบแล้วนะครับผม ง่ายๆเลยอันนี้ ต่อมาคือ Clear 30 Simulation นะครับ โอเค เราก็กด move ก็ได้นะ แต่บางทีมันแนะนำไปไม่ถูกนะ โอเค นี่นะครับผมคือ Simulation เราจะทำได้วันละ 6 ครั้งนะครับ ไม่ต้องห่วงยังไงก็ทันแน่นอน ก็กดเคลียร์ไป อ่ะ ผมว่ายังไม่ได้เคลียร์ก็จัดเลยแล้วกัน หรือว่าเรามีตั๋วเราจะกดให้ครบ 60 เลยก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชม ว่าไม่ต้องรีบก็ได้ เพราะว่ายังไงมันก็ทันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยกรณีคุณผู้ชมมีตั๋ว Simulation เนี่ยจะปั๊มไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ ยังไงมันก็ทันอยู่แล้วนะครับ กิจกรรมนะเราเล่นทุกวัน โอเค Simulation นะครับ ต่อมาก็คือ participate in raid 5 time นะครับ ก็คือลง boss raid นั่นแหละ ลงพวกเนี่ยตรงเนี้ยลงนี้ 5 รอบนะครับผม โอเค ก็ผมไม่ลงให้ดูแล้วกันนะ เสียเวลาเราอธิบายต่อดีกว่า มันยังมีอะไรต้องคุยอีกเยอะเลย โอเค ต่อมานะครับผม use total ใช้ 200,000 Eternium นะครับผม ก็คือใช้อันเนี้ยให้ครบ 200,000 นะครับผม เพราะว่าปกติเราก็ใช้ทุกวันอยู่แล้วนะ ก็ใช้ให้ครบ 200,000 นะครับ ปั๊มตังปั๊มอะไรก็แล้วแต่แล้วกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ภารกิจของใครของมันเนาะ ปกติเราก็ใช้กันเหลือแบบศูนย์ก่อนออกจาก ID อยู่แล้ว โอเค Eternium นะครับผมก็จะใช้ 250,000 300,000 350,000 อันนี้ก็คือครบแล้วนะ จบ Eternium Mission Complete โอเค ครบแล้ว ไปดูสัปดาห์ที่ 2 ดีกว่า มันจะมีอะไรบ้าง โอเค use Quantum Quartz Crystal นะครับ 3 ครั้งเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้มันคืออะไร มันคือ ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือหินใน Shadow Palace ให้เข้ามาที่หัวข้อ Operation แล้วก็ Grow นะครับผม อันนี้ โอเค นี่ครับผม Quantum Quartz Crystal นะครับ วิธีใช้ก็คือกด skip ไปเลยนะครับผม นี่ก็คือใช้ 4 รอบนะครับ แต่ว่ามันเป็น quest ของสัปดาห์หน้านะครับ เราจะดองไว้ใช้สัปดาห์หน้าก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมไม่รีบ ผมกดไปเลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันก็รี หรือว่ามันได้ต่อวันอยู่แล้วจำไม่ได้ <laughs> โอเค week 2 craft gear โอเค ก็คือ craft อุปกรณ์ 15 ครั้งนะครับผม craft อะไรก็ได้นะ เข้ามาที่หัวข้อ craft ผมจะ craft อันนี้ละกันพวกเซต อะไรพวกนี้ วันนี้ผมแบบซัดไปหมดเลยเนี่ยเอางี้เอาแบบง่ายๆเลยนะครับผม แค่ตรงนี้ก็ได้เกียร์เนี่ย craft พวกของกีกี้พวกนี้ก็ได้นะครับ15ครั้งมัน craft อะไรก็ได้15ครั้งผมก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับก็มา craft เนาะ15ครั้ง ไปดูต่อ โอเคแล้วครับเกียร์30ครั้ง แล้วก็จะมี enhance gear enhance gear 30 ครั้งนะครับผม enhance ก็คือ up level อุปกรณ์นั่นเองนะครับ พวกของ สมมตินะสมมติ ก็คือตีบวก ขึ้นเป็น ก็คือแบบนับ30ครั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่านับ30ครั้งอันนี้ถึงยัง39นี่ถือว่า30ยังไงก็ไปลองดูแล้วกันนะครับผม อัปเกรดนั่นแหละเอาง่ายๆของสัปดาห์2มีอะไรอีก โอเค ใช้ Company Credit Card นะครับผม3ครั้ง อันนี้เผื่อคุณผู้ชมไม่รู้มันคืออะไรนะครับผมมันคือให้เข้าไปที่ หัวข้อ dorm นะครับ dorm ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะหอพักใช่ไหม โอเคแล้วเราก็มากดตรงนี้ Company Dinner รูปมีดซ่อมนะครับแล้วกดใช้มันจะมี3อันนะเรากดใช้ไปเลยตุ้มแต่ว่าเดี๋ยวผมไว้ใช้ในอาทิตย์หน้า ตอน quest มานะครับก็คือให้ใช้3รอบเมื่อกี้ผมก็มี3อันพอดีเลย โอเคต่อมามีอะไรอีกลงได้3รอบนะครับก็ได้ อันนี้ต้องให้ดูไหมเนี่ย <laughs> ได้ก็อยู่ตรงขวาล่างตรงนี้นะครับ
dive 준비 완료되었습니다.
ก็มากดเคลียร์ได้ก็ได้ครับผมรอบหรือว่าถ้ากรณีเรามี สำรวจและไดมันโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็กด sweep dive ไปเลย3รอบนะครับ ต่อมาก็คือ send all business card โอเคนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเข้าที่ dorm นะครับ แล้วก็ สมมติผมกดเข้ามาอันนี้แล้วก็กด ส่งบัตรมันอยู่ตรงน่าจะอยู่ตรง interact แล้วก็กด send all business card ตรงนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้โอเค วันหนึ่งจะกดได้รอบหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งก็มากดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะครบ2รอบพอดีใช่ไหมหรือมัน3รอบนะเมื่อกี้ สองรอบโอเคก็วันที่1วันที่2ก็เสร็จแล้วนะครับ เคลียร์ supply operation นะครับผม supply operation ก็เข้าที่ operation แล้วก็ อยู่ในไหนนะ request นี่นะครับผมนี่คือหมวด supply operation นะครับเราลงอะไรก็ได้นะครับผม30ครั้งนะครับก็ถ้านึกไม่ออกก็เอามาลง หา ของอัพตัวละครก็ได้ก็รันไปเลย30ครั้ง หรือว่าจะลงเอาตังลงอะไรก็ได้นะครับขอแค่อยู่ในหมวดนี้นะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมต้องลงในนี้นะครับผมโอเค30ครั้ง เมื่อกี้ผมเห็นละผมเห็น มันให้ Fusion Core ตัวละคร 1 ครั้งใช่ไหม Perform Limit Fusion Core หมายความว่าไงให้อัพตัวละครเป็นเวล102 104 นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นพวกตัวละครที่เวล110 แบบนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โทษทีครับ ผิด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 ตัวละครที่เวล100นะครับยกตัวอย่างตัวละครเวล100แบบนี้นะครับ นี่คือ Limit Fusion นะครับผม กดตุ้มก็คือเสร็จ quest นั่นเองนะครับ ก็เตรียมทรัพยากรไว้พร้อมด้วยนะครับ <laughs> ของผมนี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ดีแล้วเราจะได้เตรียมนะครับ มาดูคลิปนี้ไว้ก่อน ก็คือให้ limit ตัวละครไป level 102ก็คือเสร็จ quest เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค ต่อมาก็คือ perform 10 Gauntlet Strategy or Rank Battle นะครับ ก็คือ PVP นะครับผม PVP 10 ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gauntlet หรือว่า Rank ก็ได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือหมดของสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ ไปดูสัปดาห์ที่ 3 กันนะครับ สัปดาห์ที่ 3 นะครับผม อันแรกเลยง่ายๆเลยนะ ใช้เงิน1.5 ล้าน ใช้เงิน 2 ล้าน ใช้เงิน2ล้าน5นะครับผมใช้เงินก็คือไม่ว่าจะเป็นอัพตัวละครหรือว่าอัพ level เกียร์นะครับผมก็เตรียมเงินไว้ใช้ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าใครที่มีเงินน้อยตอนนี้ก็รีบฟาร์มไว้เลยนะครับ เพราะต้องใช้เงินในสัปดาห์ที่ 3 นะครับ สำหรับใช้1,500 Imaginary Core นะครับผมมันคือแต้มของ dive นะครับ ให้เข้าที่ร้านค้านะครับ
지구가 멸망해도 영업하는 편의 점
กด shop list ตรงขวา
아 포칼립스에 어서
กด shop list ตรงซ้ายล่างนะครับผมแล้วก็ Exchange Center และหัวข้อ dive นะครับ นี่คือ Imaginary Core นะครับผมก็คือให้เราใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ ซื้ออะไรก็ได้นั่นเองนะครับผมในหน้านี้นะครับแต่ผมจะเก็บแต้มไว้รอซื้อในสัปดาห์ที่ 3 แล้วกันจะได้trigger quest นะครับ โอเค มันให้เราใช้1,500นะครับผมเมื่อกี้ผมมี15,000สบายเลย ต่อมานะครับผม use 100 ownerless business card นะครับ ตรงนี้ก็คือ ในร้านค้าเหมือนกัน
지구가 멸망해도 영업 하는 편의점
Shop list Exchange Center
아 포칼립스에 어서 오세 요.
แล้วก็ล่างสุดนะครับ Business Card ก็คือให้เรามาใช้จ่าย Business Card ตรงนี้นะครับ ซึ่งถามว่า Business Card ได้มาจากอะไรนะครับผม Business Card เราจะได้มาจากการ ไล่ตัวละครหรือว่าเลิกจ้างนะครับผมให้เข้ามาที่ หัวข้อจัดการตัวละครนะครับ แล้วก็กดรูปถังขยะตรงนี้ กด Auto Select ก็ได้ แล้วก็ Select All เห็นไหมครับว่าเราจะได้ตรงนี้มานะครับ จากการเลิกจ้างพนักงานนะครับ โอเค เราแบบ เราไม่ใช้ตัวละครพวกนี้อ่ะเนี่ยเรากดไอ้นี่ไปหมดเลย เลิกจ้างไปหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูนะ ผมน่าจะเต็มแล้วทั้งสองคนนี้ โอเค เรากด select นะครับ แล้วก็โอเค เราก็จะได้ ownerless card มา โอเค เราก็กดตรงนี้ได้เลย
풍선껌부터 미소 까지
แล้วก็ ใช้
편의점 아포칼 립스에 어서 오 세요.
ให้ครบเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่าก็เตรียมไว้แล้วกันนะพอยตรงนี้ ปกติผมก็ใช้รายสัปดาห์อยู่แล้วในใช้ซื้อ Fusion Core ใช้ซื้อ ตัว Core นะครับผมที่เอาไว้ใช้อัพตัวละคร มันได้ใช้100โอเค สบายๆนะครับ แล้วก็ dismiss 30 employee นะครับ ก็เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เลย เข้าที่ management นะครับ แล้วก็กดรูปถังขยะ auto select select all แล้วถ้าเรามีตัวละคร R เนี่ยมันจะเลือกให้นะครับ แล้วเราก็กด select เพื่อ dismiss นั่นเองนะครับผม 30 คน คือเดี๋ยวช่วงที่เราเปิดกาชาฟรี 150อ่ะยังไงก็มีพนักงานให้เราไล่ออกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรียกว่าไล่ออกก็โหดไป เรียกว่าเลิกจ้างแล้วกัน <laughs> โอเค มาดูสัปดาห์ที่ 3 ต่อ ต่อมานะครับผมใช้ 30 เซต Benelli นะครับ โอเค อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูหน้านี้นะครับ ให้เข้าไปจัดการเกียร์นะครับผมเข้า storage ก็ได้ หรือว่าจะเข้าหน้าตัวละครก็ได้นะครับ กดที่เกียร์ โอเค สมมุตินะครับผมยกตัวอย่างอย่างอันนี้แล้วกัน ให้กดคลิกแล้วก็มาหัวข้อ enhance หรือว่า tune นะครับ แล้วก็เข้าที่หัวข้อ gear tuning นะครับ มันจะอยู่ในหน้านี้แหละ Tuning binary นะครับผมก็คือใช้ 30 อันนะครับ ก็คือกดสุ่มกดอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันจะมา 2 อันพร้อมกันเสมอนะครับ จะมาพร้อมกับเซต binary นะครับทอง โอเค ผมรวบให้เลยแล้วกันนะครับ ว่าเกมมันให้เราใช้ตั๋วทอง แล้วก็ให้ใช้ตั๋วเงินนั่นเองนะครับผมในการจัดเซตคุณผู้ชมก็มากดนะครับ ก็แนะนำว่าให้เตรียมไว้นะครับผม 30 อันนะอย่างละ 30 อันอย่างนี้ผมเหลือศูนย์เลย ผมต้องเก็บแล้วต้องเก็บแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์ที่ 3 ไม่มีในการเอามาใช้นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการใช้ตั๋วเงินตั๋วทองนะครับผมโอเค เห็นไหมว่ามันจะให้ใช้ 30 เซต binary นะครับผมก็คือ 30 ตั๋วทองแล้วก็ 60 ตั๋วเงินนะครับ อย่าลืมเตรียมไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพอเวลาถึงสัปดาห์ที่ 3 เดี๋ยวไม่มีใช้เดี๋ยวยุ่งเลยนะครับ ต่อมานะครับผม use 100 shadow fragment นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด shadow fragment มันก็คือ shadow palette ใช่ไหมเดี๋ยวผมเข้าแป๊บนึงนะ grow shadow palette แต้มสีเขียวนี้แน่เลยเนี่ย shadow fragment นะครับผม โอเค วิธีในการใช้นะครับ เราจะกดตรงร้านตรงนี้เลยก็ได้
성능은 몰라도
มันก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เลยนะครับ
확 실해 요. 안심하고 구입하세요.
ก็ ใช้เท่าไหร่นะ100ป่ะเมื่อกี้ โอเค ก็กดใช้จ่ายไปนะครับ ปกติผมก็จะมาซื้อของอยู่แล้วนะครับในนี้ หรือว่ากรณีคุณผู้ชมเข้าผ่านร้านนะครับ ถ้าเข้าผ่านร้านก็เปิด shop ขึ้นมา
지구 가 멸망해 도 영업하는
Shop List Exchange Center
아포칼립 스에 어서 오 세요.
Shadow Palette นะครับ มาหน้านี้ได้เหมือนกัน โอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเซ็นสัญญาจ้างตลอดชีวิตนะครับ อันนี้เราน่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราต้องอัพตัวละครให้ค่าความเชื่อใจเนี่ยเต็ม 100 นะครับยกตัวอย่างแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนนี้เต็มยังเอ็กเซลของเรา
나를 불렀는가?
เต็มแล้วเดี๋ยวยกตัวอย่างคนที่ไม่เต็มดีกว่า
긴장 하지 마. 방, 저, 여, 침식, 미, 느, 그, 네, 제 하 불 아 부 이거
ยกตัวอย่างอย่าง Repressor Knight นะครับ ค่าความเชื่อใจตรงเนี้ยมันยัง 85 อยู่ ถ้าเราอัพตัวละครจนเวลเขาแบบ ตันแล้วนะครับ อย่างเช่นตอนนั้นเรา level 110 ถ้าเราอัพตันแล้วเรา ใช้ใบ EXP อีก เห็นไหม มันจะเพิ่มจนถึง100นะครับ พอเวลาตัน 100 แบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะ เรียกอะไรนะ เซ็นสัญญา โอเค ผมเรียกงี้แล้วกัน กดขวาบนนะครับ แล้วก็ CEO Office นะครับ และให้เลือกตรง Lifetime Contract นะครับผมเราก็เลือกมานะครับว่าเราจะเซ็นสัญญากับใครนะครับ นี่คือตัวละครที่มีค่าความเชื่อใจถึง 110 แล้วนั่นเองนะครับ แต่ผมจะกดRepressor Knight แล้วกันนะครับ ให้คุณผู้ชมเห็น โอเค ซึ่งเราจะต้องมี Lifetime Contract ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ก็ไปกดซื้อตามนี้นะครับ ไงก็มีตุนไว้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อถึงวันสัปดาห์ที่ 3 เราไม่มีใช้นะครับ เรากด Enter Contract นะครับผมก็จะเป็นการเซ็นสัญญา แต่ว่าผมจะไม่กดนะครับ เพราะว่า เก็บไว้ก่อนมี 9 อัน ไม่รู้จะใช้ไปทำอะไร <laughs> โอเค ก็ครบแล้วนะครับผมสำหรับการทำ quest ทั้ง 3 สัปดาห์นะครับ ถ้าเพื่อนๆถึงสัปดาห์ไหนแล้วไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำได้นะครับ เผื่อว่าแบบข้ามไปสัปดาห์ที่ 2 ที่ 3 แล้วแบบมันต้องทำอะไรบ้างก็มาดูคลิปนี้ย้อนหลังแล้วกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยสำหรับเสียงรบกวนนะครับ ข้างบ้านกำลังมีก่อสร้างนะครับ อาจจะมีเสียงค้อนเสียง อะไรต่ออะไรเข้ามานะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าหากว่าใครที่เลิกเล่น Counter Strike ไปแล้วแล้วมองว่าอยากจะกลับมาเล่นนะครับ ไม่มีช่วงไหนที่เหมาะกว่านี้อีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเริ่มพร้อมกับตัวละคร SSR ฟรีตัว Awake ฟรีและของฟรี แม้แต่ตัว SSR Awake แบบเลือกได้นะครับผม อย่าพลาดเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับ แนะนำให้ทำ guide mission ตรงนี้นะครับ จะแจกของเยอะมาก เยอะแบบ โอ้โห เยอะแบบตะโกนนะคือแบบ ไม่ว่าจะเป็น SSR ฟรี ยานฟรี คือแบบเยอะมากอะ่ะ ผมไม่รู้จะแบบนั่นยังไงนะครับ แถม quest พวกนี้ก็ง่ายมากนะครับผม ใครที่แบบเพิ่งเล่นใหม่ก็ ช่วงนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการกอบโกยที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆนะครับ ก็ทำคลิป มาอธิบายให้นะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ